ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวเครื่อง Cable crossover นะครับของบริษัท Setko นะครับไม่รู้ว่าอ่านชื่อบริษัทถูกหรือเปล่านะครับ อันนี้คือซื้อมาเล่นเองที่บ้านนะครับ ซึ่งมีคนถามเข้ามา เยอะมากๆว่ามันคุ้มค่าที่จะซื้อไหมงั้นผมจะมาแนะนำก่อนนะครับว่าเท่าที่เล่นจริงเนี่ยเล่นเองเนี่ยรู้สึกยังไงกับเครื่องนี้ 1. มันเป็น cable crossover ที่แบบ plate load หรือเอาแผ่นน้ำหนักเนี่ยใส่ไม่ได้เอาเป็น pin นะครับเอาแผ่นน้ำหนักใส่ องค์ประกอบของเครื่องอะ โครงสร้างเป็นเหล็กทั้งหมดนะครับ ถือว่าโอเคตามราคาของมัน ปรับระดับนะครับได้ 14 ระดับนะครับ ถือว่าค่อนข้างครบเครื่องนะครับ เวลาเปลี่ยนก็ ใช้สลักเหมือนเราอยู่ยิมปกตินะครับ นิ้วงัดแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ มันเป็นระบบของรอบรางคู่นะครับ ซึ่งมีความลื่นอยู่พอสมควร ที่เก็บแผ่นน้ำหนัก 2 จุดนะครับ ซึ่งถ้าเราเล่นไม่เอาแผ่นน้ำหนักวางตรงนี้ได้ไหมได้ ก็เล่นโดยเครื่องไม่ล้ม สามารถปรับความกว้างได้นะครับ อันนี้คือผมปรับสุดเลย2เมตร80นะครับ แล้วมันสามารถหดได้เหลือเนี่ยเท่านี้ประมาณ 120 นะครับ ก็จะเป็นแบบ cable fly แบบแคบๆเลยนะครับ ซึ่งจากที่ลองเล่นมาเนี่ย work ตัวนี้ work อยู่นะครับ อันนี้เป็นบาร์โหนนะครับ ซึ่งจะมีบาร์กว้าง บาร์ตรง บาร์แคบนะครับ แต่ไม่มี V bar นะครับ อย่างเดียว อุปกรณ์ที่แถมเข้ามาก็จะเป็น มือจับสองข้างนะครับ แล้วก็จะเป็น short bar หรือบาร์สั้นนะครับ อันหนึ่งอุปกรณ์เขาไม่ได้แถมเยอะนะครับสำหรับ cable crossover ตัวนี้มี 2 สีให้เลือก ดำแดงและดำเหลือง คือธีมของยิมผมเนี่ยมันเป็นดำแดงนะครับ ก็เลยได้เอามาเป็นสีแดงแบบนี้ สำหรับข้อดีก็คือราคามันเบานะครับ ถ้าเทียบกับเคเบิลเจ้าอื่นนะครับ ถือว่าดีไซน์โอเค ราคาเบา ผมกดราคาในแอปสีส้มนะครับ ตอนนั้น 19,000 รวมส่งแล้วเรียบร้อยนะครับ แถมแผ่นน้ำหนัก 40 โล เราเลือกได้นะครับว่าเราจะเอาแผ่นเท่าไหร่ แต่สำหรับตัวผมนะครับถามมันไม่ครบตรงไหน มีอย่างเดียวก็คือจุดต่ำสุดของการเล่นเนี่ย มันไม่ได้สุดมุมที่ข้างล่าง อันนี้เป็นจุดบอดอันเดียวที่ผมเจอนะครับสำหรับเครื่องนี้ ถ้าเราเอามาเล่น curl เนี่ย โอเคละมันพอดี แต่ถ้าเรามาเล่น kickback นะครับ kickback เนี่ยเคเบิลจะต้องเริ่มจากข้างล่างสุด ถ้ามันลงได้อีกรูนึงนะครับ มันจะเป็นเครื่องที่perfect มาก พอ kickback เนี่ยมันจะต้องเริ่มสูงแบบนี้ จึงต้องได้เอา step box เนี่ยมาลองขึ้น และถึงจะเล่นตัว kickback นี้นะครับ 2 ถ้ามันลงไม่สุดเนี่ย ที่จริงเขาก็ไม่ได้เล่นเอาไว้เล่น cable row หรอกนะครับ แต่พอถ้าเราจะเล่น cable row กับพื้นเนี่ย มันก็อาจจะสูงเกินระดับของ cable row ไปนิดนึงนะครับ ก็เลยต้องนั่งเก้าอี้แล้วขายัน ส่วนอื่นนะครับ ไม่ได้มีปัญหาเลย โหลดน้ำหนัก ได้ 2 ฝั่ง ฝั่งละประมาณ 30 เซนนะครับ ผมลองใส่เต็มที่เลยเนี่ย ผมใส่ไป 150 โล เอาแผ่น 25 อัดอัดอัดเลยนะครับ ไหวเคเบิลไม่มีเสียงไม่มีการดังเลยครับ ถือว่าผ่านมาตรฐานสำหรับ cable crossover สำหรับคนที่ตามหาเครื่อง cable crossover นะครับ แบบใส่แผ่นผมแนะนำตัวนี้ ถือว่าคุ้มค่านะครับ แต่ถ้าเล่นคนเดียวที่บ้านใช้ cable crossover เนี่ยมันอาจจะเวอร์วังไปนิดนึง ก็อาจจะไป Smith Machine แบบ all in one ที่มันมีเคเบิลติดอยู่แล้ว แล้วมีสมิธด้วยเป็น power rack ด้วยอันนั้นสำหรับเล่นคนเดียวหรือ 2 คนที่บ้านนะครับ แต่ถ้าคิดว่าเราถนัดแบบ cable crossover แบบนี้ ผมก็แนะนำตัวนี้นะครับสำหรับที่มันเป็น plate load นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไว้ประกอบการตัดสินใจสำหรับการที่จะซื้อ cable crossover สักตัวหนึ่งนะครับ ฝากเอาไว้ผมไม่ได้เป็นนายหน้าขายนะครับ แต่ว่ามีคนถามเข้ามาเยอะว่ายิมผมที่ใช้เนี่ยแล้วมันใช้ดีจริงไหม จริงครับ อันนี้ใช้ดีจริง ๆ คุ้มราคาแบบโคตรๆแต่ตอนประกอบเนี่ย ก็อาจจะวุ่นวายนิดนึงถ้าไม่มีskill การช่างเลยนะครับ ก็น่าจะงงอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ฉะนั้นสำหรับคลิปนี้นะครับ รีวิว Cable crossover ของบริษัท Setko น่าจะใช่ครับ ชื่อบริษัทนี้แหละ จบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ